สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านสู่ดินแดนที่เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยว นักอนุรักษ์ และนักผจญภัย มองไปรอบๆนะคะ จะเห็นว่าเราอยู่ในบรรยากาศของธรรมชาติที่สมบูรณ์ค่ะ และนี่คือหมู่บ้านที่ถูกโอบล้อมด้วยเมฆหมอก ขุนเขา ถ้ำผาและผืนน้ำค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านวังโหรา ชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ ที่นี่ที่เดียว เที่ยวครบจบทุกเจนค่ะ เที่ยวได้ทุกวันตลอดทั้งปีเลยนะคะ ที่สำคัญ เราอยู่ใกล้ๆไม่ไกลกรุงเทพด้วยค่ะ เดินทางสะดวกเข้าถึงชุมชนได้จากยานพาหนะทุกชนิดเลยนะคะ บริเวณนี้คือลานกางเต็นท์ค่ะ เหมาะสำหรับกลุ่มครอบครัวและท่านที่มาเป็นหมู่คณะนะคะ เพราะบริเวณลานกางเต็นท์ของเรามีต้นไม้ใหญ่ที่สามารถนั่งพักชิลๆได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ ที่บ้านวังโหรา ยามเย็นและตอนหัวค่ำ อากาศจะอยู่ที่ 24-25 องศา ยิ่งถ้าฤดูหนาวนะคะ อุณหภูมิจะอยู่ที่เลขตัวเดียวเลยล่ะค่ะ จากตรงนี้นะคะ เดินลงไปไม่กี่ก้าว เราก็จะได้เล่นน้ำ ชมนก ตกปลา พักผ่อนสำราญใจ ภายใต้ความร่มเย็นของลมธรรมชาติและทิวทัศน์ที่เป็นภูเขาล้อมรอบเราค่ะ รับรองว่าทุกท่านจะต้องร้องว้าวแน่นอนค่ะ จากจุดนี้นะคะ พระอาทิตย์จะชะโงกหน้ามาจากทิวเขาทางด้านนั้น แล้วก็มาสวัสดีกับเราทุกๆเช้าเลยค่ะ ส่วนฮัลโหลวัยรุ่น เรามีโซนเฮฮาริมอ่างเก็บน้ำด้วยค่ะ และก็กิจกรรม adventure ล่องแพชมพระอาทิตย์ ชมได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกเลยนะคะ หรืออยากจะลองพลังให้เราพาไปเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ที่น้ำตกพุกระทิง ผามอยฟ้า ผาชะโงก หรือจะพายเรือเล่นก็ได้นะคะ โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ย ป่าชุมชนบ้านวังโหรา มีน้ำตกน้อยใหญ่ให้ชมความงาม หลายแห่งมาก ฟังเสียงนะคะ มากมาย ตลอดทั้งปี บ้านวังโหราจะมีอาหารจากธรรมชาติ หมุนเวียนตามฤดูกาลค่ะ มีเห็ดนานาพันธุ์ ทั้งเห็ดโคน เห็ดเผาะ เห็ดละโงก เห็ดไผ่ ผักใบต่างๆ เช่น ผักเปาะ ผักหวาน หน่อไม้ และยังมีสมุนไพรที่มีคุณค่าอีกมากมายค่ะ เราจะนำมารังสรรค์เป็นอาหารที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็เสริมสร้างสุขภาพ บางเวลาเราก็จะมีกิจกรรมอนุรักษ์ที่หลากหลาย หมุนเวียนมาร่วมกันทำเสมอ ในการสร้างแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ยั่งยืน มาเยือนเราสิคะ ที่บ้านวังโหรา ชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ตำบลองค์พระ อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี จุดหมายที่นักท่องเที่ยว นักอนุรักษ์ และนักผจญภัยมาพบกันค่ะ เรารออยู่นะคะ